โอ้อะไรวะเนี่ย เอาเฮ้ยลงมาเลย ขับรถภาษาอะไรวะลงมาเลย
ขับรถภาษาไทยได้ภาษาอังกฤษ
พูดจากวนตีเนี่ยเราเนี่ย ไอ้กูคุ้มเลยทั้งวันเลยเนี่ยกูนึกว่าเข้าฉากนิดเดียว
โอ้ได้สดๆแม่งเลยหน้าตาอย่างนี้นี่เอง
เรียบร้อยเรียบร้อยเห็นไหม
ไปดี
ไปดีโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยขับรถภาษาอะไรวะกวนตีนนะเนี่ยเดี๋ยวแม่งโดนจะกินจะกินก่อนอีกแล้ว ลูกชิ้นแท้เนื้อเอ้ยลูกชิ้นเนื้อแท้ เข้าถึงรสชาติของยุค 90 ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา กูมาเวนี้ได้ไง
5 ดาวแล้วเมื่อกี้
โอ้แม่งตุ๊กตาทองเว้ย
กูอยากให้ผ่านเอาไว้
มี สะดุ้งไงสะดุ้งไง
ให้มากนะนายคือพี่แดกเขาพูดไอ้โคจร โคตรแก่เลยว่ะพูดอะไรวะไอ้โคจรมันบ่น
ผมไม่เชื่อ
and action
แปลงร่าง
คัด
เอากี่ไม้อะ
7 เม็ดเฮีย
ฮะ7 เม็ด7 เม็ด
อันนี้แบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งคือ
7 เม็ด
โอเค เรียบร้อย ยุคนี้ใครเขาทำใส่เนื้อเยอะกัน
แค่นี้นะ
วันนี้มาถ่ายงานเป็นไงบ้างครับ
ก็เหนื่อยก็เหนื่อยนะฮะแต่ก็เป็นอะไรที่ไม่เคยทำก็สนุกดีแล้วก็ที่สำคัญได้เจอพี่โตกับพี่แดกด้วยนะฮะปลื้มมากนะฮะได้อยู่กับโตกับพี่แดกเนี่ยสุดยอดครับ
ปกติกินเป็นแฟนเนื้อแท้กินประจำไหม
กินประจำชอบกินเนื้ออยู่แล้วเป็นคนชอบกินสเต็กสุดยอด
ที่เนื้อแท้ชอบล้อแมนยูนี่เห็นบ้างไหม
ฮะ
เนื้อแท้ชอบล้อแมนยูบ่อยๆเห็นบ้างไหม
เหรองั้นไม่เห็นอะแต่รู้เพิ่งรู้นะเนี่ยมันกันไม่แม่งละ เอ้ย
ไม่ผมล้อเอง
อ๋อเหรอ
ล้อเองเจ็บเอง
โอเคโอเค
อ้นรถเป็นไรอ่ะ กูอยู่นี่ กูไม่เชื่อ
แก้ไปเลยพร้อมกันเลยนะครับ
ดีครับผมสารวัตรผู้กองนายแพทย์สจ
กลับมาอีกแล้ว
กลับมาทำไมดีกว่า กลับมาอีกแล้วไม่เท่าไหร่ โอ้ถ้าหอมแก้มก็สบาย ว่าจะหาซีนไปทำเสื้ออยู่แล้ว
กูอยู่นี่
มองไว้และ1 2 3
โคตรเฟี้ยว
โคตรจ๋า
โคตรจ๋า มึงเอาขวดขึ้นหนึ่ง
ตอนที่โดดมันเป็นยังไง ได้อย่างนั้นแหละโดดอย่างนั้นแหละลูกชิ้นเนื้อแท้มึงตัวพูดคนเดียว พร้อม
เอาแพ็คลงก่อนครับ สมมุติ and action ทำไมต้องเนื้อแท้
ลูกชิ้นเนื้อแท้ เข้าถึงรสชาติยุค 90
ได้พูดในเกียว
ดี
ทำอะไรก็ได้ ได้ มึงจะทำอะไรมึงก็ทำไป
แช่เย็นได้ปะ
มา รถจะอยู่ตรงนี้
อันนี้คือสุดท้ายของ
ลูกชิ้นเนื้อแท้ฉันคงต้องขอลองแล้วก็เดินไปหยิบ 3 2 1 action
ลูกชิ้นเนื้อแท้ฉันคงต้องขอลา อร่อยพี่
พี่ไม่เชื่อ
บทผมไม่ใช่เลย
กินพี่ไม่เชื่อเหมือนกัน
อร่อยจริงนะพี่
ไม่เชื่อ
หรอ
ไม่เชื่อ เขายังไม่ได้ปิ้งให้เลยร้อน
อ๋อยังไม่
เออร้อนว่ะเชื่อ
อ๋อเชื่อ
เฮ้ย กูจะกลับบ้านแล้วเนี่ยอะไรเสร็จงานวะแม่งร้อน เลยประเทศเนี่ยโอ้ย
อันนี้เหวอเลยเหวอ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับพี่